หลังจากที่จับตัวไอ้แบงค์ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นญาติแทบจะขาดใจ อยากจะบุกฝ่าเข้าไปประชาทัณฑ์มันครับ
ขอนะครับตำรวจทำงานขอครับขอ
จับให้แล้ว จับให้แล้ว ให้แล้ว ปล่อยปล่อยปล่อยครับปล่อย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 จับให้แล้ว ให้เขารับโทษนะครับ จับให้แล้วปล่อยครับปล่อย ปล่อยปล่อยนะครับปล่อย ปล่อยปล่อยปล่อย พ่อเอาพ่อไปหน่อยใจเย็นครับใจเย็นนะครับ ตำรวจจับให้แล้วพี่ พ่อ ไปพาครับ ไม่ก่อนครับไม่ก่อนขอคุยไม่ ค่อยคุยครับค่อยคุยนะครับ พอครับพอไม่ พอก่อนครับพอก่อน ไม่นะครับไม่ปล่อย เอามือพอเดินเลย ไปเลย
ใจเย็นนะมันชดใช้กรรมนะมันไปชดใช้กรรมในคุกแล้ว
ไม่มันยังไม่พอ
ครับเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มันไปชดใช้กรรมแล้ว
เดี๋ยวเราไปโรงพัก
นะเดี๋ยวมัน นะ เดี๋ยวไอ้โทษมันประหารนั่นแหละเดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวมันชดใช้กรรมนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไม่พอ เท่านี้มันยังไม่พอดิฉันเข้าใจหัวอกความรู้สึกญาติเขาเลยอ่ะ
ไม่มีใครไม่เข้าใจแต่ที่ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่สิ่งที่ตำรวจทำได้คือหนึ่งพยายามปลอบใจปลอบขวัญไว้ว่าประเทศนี้มีกฎหมายฆ่าคนตายต้องรับโทษประหารชีวิตแต่คนที่เป็นญาตินี่คือคุณลุงนครินทร์เป็นพ่อของพยาบาลนุกบุกเข้าไปตั้งใจจะประชาทัณฑ์ไอ้แบงค์มัน
แล้วจังหวะที่คุณลุงบุกเข้าไปยืนตรงหน้ารถนะสายตาแววตาท่าทางนี่รู้เลยว่ามันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดของความสูญเสียแล้วก็ความเครียดแค้นว่าทำไมถึงได้มาทำกับลูกเขาแบบนี้
คับแค้นใจจะขอสักทีได้ไหมคือทุบเนี่ยมันไม่ถึงขั้นตายหรอกแต่ก็ไม่สามารถทำได้เพราะนี่คือการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับแล้วข้อหา หลังจากที่ทำแผนไปข้อหาไอ้แบงค์คืออะไรลักทรัพย์ในเวลากลางคืน อีกทีดิ
อะไรนะ
ฆ่าคนตาย
แล้ว
ฆ่าคนตายไว้ก่อน มันยังพยานหลักฐานยังไม่สามารถไปถึงตรงนั้น
แต่ลักทรัพย์มันชัดกว่า
แต่ลักทรัพย์ชัดเจนเพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ตอนฆ่ายังไม่เห็นหน้าฆ่าตาว่าวิธีการฆ่ามันเป็นยังไงแต่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ไม่ทำนะตำรวจต้องดำเนินการโดยรวบรวมพยานหลักฐาน
ให้ชัดเจน
ให้ชัดเจนก่อนแต่ลักทรัพย์เนี่ยแหวนก็อยู่กับเขาแหวนก็อยู่กับมันแล้วมันก็เอารถไปอันนี้คือการลักทรัพย์
ชัดแล้ว
ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโกรธกันแต่นี่คือหัวใจของคนเป็นพ่อแตกสลายไปตั้งแต่รู้ว่าลูกโดนฆ่าตายแล้วคนร้ายอยู่ข้างหน้าเลยอยากจะบุกฝ่าเข้าไปแต่ตำรวจไม่สามารถให้ทำแบบนั้นได้ก็เลยต้องพา คุณพ่อออกมานะครับนี่คือความโหดเหี้ยมอำมหิตของไอ้แบงค์ไอ้แบงค์คือสุวัฒน์เจอหน้าตาประสานตาตอนที่บุกเข้าไปแรกเริ่มพอแงะหน้าเจอกันในกลางค่ำกลางคืนจากนั้นมันเอาปากเอามืออุดปาก
ค่ะ
ของคุณนุกแต่คุณนุกอัญชุลีเขาไม่ยอมนี่ห้องเขาจากนั้นมาร้องไปได้ครึ่งเสียง มันอุดปากเลยแล้วมันบีบคอตายคามือ
ค่ะ
จากนั้นมันก็จัดฉากคล้ายๆกับโดนคนอื่นบุกมาข่มขืน
โอ้โห
เห็นถุงยางอนามัยที่เมื่อวานนี้รายงานไป
อ๋อที่มันแกะทิ้งไว้อะ
เป็นถุงใครมันไม่ได้บอกแต่มันเอาถุงนี้มาวางให้เห็น
อา
แบบจัดฉากเลยอะ
อืม
จัดฉากให้เห็นเลยแล้วก็ลากคุณนุกขึ้นไปบนเตียงถอดเสื้อคุณนุกถอดเกงคุณนุกไอ้นี่มันเล่าคนตายพูดได้ไหมล่ะ
ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้ไอ้นี่ก็จ้ออยู่คนเดียวเลยจ้ออยู่ฝั่งเดียวเหตุการณ์นี้ไอ้แบงค์ตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพตกใจแล้วสลดหดหู่ใจวินาทีที่มันบอกว่าบีบจนหมดลมหายใจดูบรรยากาศ
พอกันนี้แล้วเป็นไงต่อ
แล้วก็ผมบอกว่าผมจะไปแล้วเดี๋ยวผมตั้งหัวให้แล้วก็ ผมจะไปทีนี้แกก็กรี๊ด
ร้อง
ร้อง
พอร้องแล้ว
ทีนี้แกก็ดิ้นนะ
ดิ้นแล้ว
ดิ้นเลยแกก็ตีผมเลยนะผมก็เลย บีบเลยเนี่ย
แล้วตก
แต่
เปลี่ยนตอนไหน
พอแกเยอะผมก็เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ ถ่ายรูป
แล้วก็
แล้วเราเอาถุงยางมาไว้เพื่ออะไรอ่ะ
มันขโมยของในห้องคนตาย
เราจะไม่ใจไหม
คนตายเขาเลี้ยง
ไม่ไรแล้วทำไมเอาถุงยางมาวางไว้เพื่ออะไร
เขาเลยไม่ได้ปิดประตูหลังไว้
ว่าจะข่มขืน
อ้างดื้อๆอ้างทู่ๆว่าแค่จัดฉากแต่ตำรวจตอนนี้มีการนำร่างของผู้เคราะห์ร้ายไปผ่าชันสูตรนะครับว่าตกลงแล้วมีการข่มขืนทำร้ายร่างกายด้วยหรือเปล่านะครับตำรวจไม่เชื่อหรอกที่ให้การเนี่ยให้ทำแผนไม่เชื่อเพราะไอ้นี่จ้อเก่งพูดได้ก็พูดไปพูดไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆหิ้วสอบปากคำตอนฆ่านุกและบุกห้องเข้าไปจริงๆจ้องมานานแล้วตอนบุกห้องมันจ้องและรู้มานานแล้วว่าคุณนุกเนี่ยก็มีสตุ้งสตางค์มีแหวนมีสร้อยทองนะครับตั้งใจจะเข้าไปฉกทองฉกแหวนฉกสร้อยคอเพื่อไปต่อยอดเล่นพนันออนไลน์ ชัดไหมฮะ
ชัดค่ะ
ไอ้นี่ผีสิงผีพนันออนไลน์ผีพนันเข้าสิงจากนั้นมันก็พยายามที่จะเข้าไปแต่ตอนที่ทำแผนไม่เห็นหน้าเพราะเอาหมวกใส่ไว้ตอนสอบปากคำเจ็บปวดหัวใจคุณพ่อปิดทีวีตอนนี้ครับเจ็บปวดหัวใจเพราะระหว่างที่มันพูดไปยิ้มไปเหมือนไม่รู้สึกรู้สา อะไรเลยฮะดูบรรยากาศด้วย
โอ้ยคนมัน
ปิดไปแล้วพี่ก็ตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมา
เหมือนนครมีปัญหา
มัน พี่เขาพยายามต่อสู้อะไรนะแต่ผมบอกว่าผม จะไปแล้วผมก็จะวางของให้แต่แกมากัดนิ้วผมมาผมก็เลยบันดาลโทสะ
ครับ
เพราะตอนนั้นผมมองไป
ใช่แล้วคือเราทำยังไงถึงเขาได้เสียชีวิตนะครับ
รัดคอ
รัดคอใช้
มือ
บีบคอ
มาเล่นเกม
เราเล่นพนัน ติดพนันอะไรนะ
ออนไลน์ครับ ผม ไม่ได้ตั้งใจครับผมขอโทษพ่อกับแม่ของพี่นุกด้วยครับแล้วก็ขอโทษพี่นุก
ครับ
ผมไม่ได้ตั้งใจ
เอาวัฒนแพทย์ให้เสร็จก่อนนะผมว่า
ผมรู้สึกผิดแล้วจริงๆ
ที่อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
สำนึกผิดแล้ว
นี่สอบปากคำ
ค่ะ
มันก็ยิ้มตอนที่เอายังไม่เอาหมวกกันน็อกไปใส่ให้มันตอนทำแผนข้างนอกอ่ะมันก็ยิ้มยิ้มตลอดเวลาถึงขั้นคนที่สอบมันอ่ะต้องบอกมึงอย่ายิ้มได้ไหม คือรู้สึกว่า
มันดูไม่สลด
คือเรารู้สึกว่าเองไม่รู้สึก
แล้วญาติเขายิ่งรู้สึกเข้าไปใหญ่เลยอ่ะ
เพราะดีคือญาติท่านไม่ได้อยู่ตรงนี้ถ้าอยู่แล้วเห็นรอยยิ้มของไอ้นี่ต้องเจ็บแค้นขนาดไหนฮะเจ็บปวดหัวใจจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้อธิบายใหม่ไอ้นี่มันผุดมาจากนรกใช่ไหม
ค่ะ
ผุดมาจากนรกจริงๆเรื่องของเรื่องผู้หญิงซึ่งเป็นแฟนของไอ้แบงค์เป็นผู้ช่วยพยาบาลเท่ากับว่าเป็นลูกน้องด้วยซ้ำไปของคุณนุกฮะแล้วห้องคือทำงานที่เดียวกันนะเป็นพี่เป็นน้องที่ทำงานกันแล้วห้องของคุณนุกห้องคุณนุกคือทางขวาของท่านผู้ชมนะครับแล้วทางซ้ายเนี่ยคือห้องของผู้ช่วยพยาบาล
ก็คือติดกัน
ห้องติดกันห้องติดกันแปลว่าข้างหลังมันปีนหากันได้
อ๋อระเบียงก็
ระเบียงด้านหลังหากันได้
ไม่ตกลงไปตายนะ
มันไม่ตายคนเลวนี่มันตายยาก และพฤติการของมันคืออะไรหลังจากที่แฟนมันหลับไปมันอธิบายแบบนี้นะไม่รู้หลับหรือไม่หลับอ่ะมันก็ปีนไปทางระเบียงข้างหลังพอปีนไปทางระเบียงข้างหลังแล้วมันพุ่งเข้ามาในห้องคุณนุกเลยอ้าวไม่ล็อกห้องข้างหลังเหรอห้องเราอะ
ไม่ถ้าเราอยู่เราไม่ล็อกหรอกค่ะ
ใช่
ส่วนใหญ่มันเป็นแบบนั้น
แล้วในพื้นที่แถวนั้นก็มีแต่บุคลากรทางในโรงพยาบาล
คนที่เป็นไอ้นี่ก็มีอาชีพการงานดีและข้างห้องนี้ก็น้องรักอ่ะก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลแต่ปรากฏว่าเมื่อคุณนุกไม่ได้ล็อกห้องข้างหลังมันก็เลยบุกเข้าไปพอบุกเข้าไปแล้วมันจู่โจมใส่เตียงนอนห้องนอน
ทันที
ของคุณนุกทันที
แสดงว่ามันรู้ว่าห้องนี้เก็บของสำคัญ
มันรู้ว่าคือสิ่งที่มันจะเอาสองส่วนเพราะมันเห็นกับตาสร้อยกับแหวน แต่หลังที่มันบุกเข้าไปคุณนุกร้องพอล็อกคือจะร้องขอความช่วยเหลือเพราะเห็นหน้าแม้กระทั่งมืดเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มก็รู้แล้วไอ้นี่ใคร
จำได้
พอจำได้เป็นไงปิดปากฮะปิดปากคือไม่ใช่ปิดปากธรรมดานะจะฆ่าปิดปากหลังจากที่มันเอามืออุดปากมาคุณนุกร้องไปได้ครึ่งเสียงเสียงนี้ไม่สามารถจะดังออกทะลุกำแพงห้องคุณนุกได้เลย
แล้วดูท่าที่มันทำโหดมากเลยนะ
และเมื่อคุณนุกร้องคุณนุกเห็นคุณนุกก็เลยเป็นศพฮะ
ค่ะ
มันเลยฆ่าบีบคอแล้วมันเอาทองของคุณนุกไปจริงๆวิ่งซิ่งหนีไปขโมยรถของคุณนุกไปอีกต่างหากนะครับสุดท้ายแล้วโดนจับกุมดำเนินคดีได้นะนี่มันน่าจะมาจากนรกขนาดแท้
เข้าใจเลยอะว่าทำไมญาติถึงได้บอกว่าจับได้แค่นี้มันไม่พอหรอก
โทษประหารเอามาใช้เถอะ
จริงๆ
ใช้คือใช้นะ
ชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต
ไม่ใช่อยู่ ไม่ใช่อยู่แค่ตัวอักษรอ่ะ
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้ไม่มีใครกลัวโทษประหารเลย
อยากให้เอากลับมาจริงๆนะ